ประชากรแค่หลัก10ล้านคนในกรุงเทพยังเอามาเทียบกับประชากรหลัก 30 ล้านคนในเมืองนิวเดลีของอินเดียไม่ได้หรอกนะ นี่เป็นตัวอย่างความคิดเห็นหนึ่งของชาวอินเดียนะครับ ซึ่งจริงๆ เริ่มมาจากความคิดเห็นของต่างชาตินะครับ ที่ต้องการเห็นการเปรียบเทียบว่าระหว่างไทยแลนด์กับอินเดีย การพัฒนาของสองประเทศนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ก็เลยกลายเป็นว่าคอมเมนต์ที่เขามาตอบกลับที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นชาวอินเดียนะมาแสดงความเห็นกันเยอะเลย โดยส่วนหนึ่งก็มีคอมเมนต์ของชาวอินเดียที่ไม่เคยไปเมืองไทยเลยนะครับที่เขามาแสดงความเห็นด้วย ขณะเดียวกันนะครับก็มีชาวอินเดียที่เขาเคยไปที่ประเทศไทยของเราแล้วเนี่ยก็มาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยก็เป็นมุมที่ต่างกันเลย โดยมีความคิดเห็นหนึ่งพูดไว้อย่างน่าสนใจนะครับก็บอกว่าเหตุผลเพียงแค่นั้นไม่ได้เพียงพอที่จะทำให้คุณจะฟันธงได้ว่านิวเดลีจะพัฒนามากกว่ากรุงเทพของประเทศไทย มันใช่อยู่นะที่ประเทศไทยรวมถึงตัวเมืองต่างๆของไทย มีขนาดเขตเมืองที่เล็กกว่า แต่อย่างไรก็ตามถ้าคุณไปถึงที่เมืองไทยแล้ว ผมเชื่อว่าคุณจะไม่คิดอย่างนั้น ทุกวันนี้การเข้าถึงทางการแพทย์ในนิวเดลีมันยังมีความแออัดอยู่เลยสำหรับคนยากจน การเข้าถึงการรักษายังไม่ค่อยทั่วถึง แต่คุณไปดูที่บริการทางด้านสุขภาพของกรุงเทพสิ พวกเขาอยู่ในระดับที่สามารถเปิดรับการรักษาให้กับต่างชาติได้ด้วย และก็ขึ้นชื่อเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ มีเหล่าบรรดาเศรษฐีในอินเดียมากมายไปรักษาตัวที่กรุงเทพ คุณจะบอกว่าเมืองแห่งนั้นของไทยไม่ได้เจริญเท่านิวเดลีมันก็คงไม่ใช่นะ ผมเคยไปทั้งกรุงเทพและก็ภูเก็ตของประเทศไทย ผมไม่คิดเช่นนั้นเลยนะ เมืองของพวกเขาดูสะอาด และก็จัดการขยะได้ดีกว่าแทบทุกเมืองในอินเดียอีกด้วย แต่ขณะที่คอมเมนต์ในมุมของชาวอินเดียที่ไม่เคยมาไทยนะครับ กลับมองว่าคนร่ำรวยในอินเดียน่าจะเยอะกว่าไทยนะ โอ้โห ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ฟังแล้ว เราก็รู้สึกว่ามันใช่เหรอ แต่ก็ดูสิ่งที่เขาพูดกันนะฮะ เขาก็บอกนะครับว่าคุณดูจากการที่อินเดียมีประชากรจำนวนมากเป็นหลักพันล้านก็ได้ นั่นก็แปลว่าถ้าซอยแบ่งย่อยออกต่างๆ ตามเมืองต่างๆ ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจและทำมาค้าขายนะ นั่นก็แปลว่าตลาดภายในประเทศน่ะใหญ่กว่าไทยมากๆ โอกาสทางการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจก็เยอะกว่ามากเลย เอาแค่ในประเทศก็เห็นได้ชัดว่าถ้าคุณค้าขายในอินเดีย มีโอกาสที่คุณจะเป็นคนร่ำรวยได้ง่ายกว่าการอยู่ที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยแล้วคนร่ำรวยในอินเดียเยอะกว่าอย่างแน่นอน แล้วคนร่ำรวยที่เยอะกว่ามันจะไปเกี่ยวอะไรล่ะ มันเกี่ยวอย่างแน่นอน มันเกี่ยวไปถึงตึกรามบ้านช่อง สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของผู้คน ในเมื่อคนร่ำรวยมีจำนวนที่เยอะขึ้น นั่นก็แปลว่าอสังหาริมทรัพย์ตึกรามบ้านช่องอะไรต่างๆนั่นก็ดูดีกว่าทางฝั่งไทยเยอะเลยถ้าเทียบกับตัวเมืองด้วยกัน ซึ่งเรื่องนี้นะครับชาวอินเดียด้วยกันเองก็โต้แย้งกันนะครับว่ามันก็มีส่วนที่คุณพูดถูกอยู่บ้างนะว่าโอกาสที่จะเกิดคนร่ำรวยขึ้นจากการอยู่ในเมืองที่ประชากรเยอะอ่ะมันก็มีความเป็นไปได้ ก็คนเยอะกว่า คนรวยก็เยอะกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณถึงขั้นบอกว่าตึกรามบ้านช่องการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนดีกว่าที่เมืองไทยนี้ผมเริ่มจะไม่เห็นด้วยแล้วแหละ คุณต้องเจาะจงเรื่องนี้ไปถึงชีวิตของคนทั่วๆไปไม่ใช่เจาะจงไปถึงแค่ชีวิตของคนรวยเท่านั้น คนรวยไม่ว่าจะอยู่ในหมู่บ้านไหน หรืออยู่ในชุมชนแห่งไหนก็ตามบนโลกใบนี้ พวกเขามีสิ่งปลูกสร้างใหญ่โตหรูหราเหมือนกันได้ทั้งนั้นนั่นแหละ และแน่นอนว่าสิ่งที่คุณพูดมาที่เมืองไทยก็มีได้เหมือนกัน หมู่บ้านของคนที่ร่ำรวยในไทยก็ไม่ได้แตกต่างจากในอินเดีย ในอินเดียคนร่ำรวยมีอะไรแบบไหน ในไทยก็ทำแบบนั้นได้ด้วยเช่นกันเพราะพวกเขาคือคนที่ร่ำรวย แต่สิ่งที่คุณต้องไปดูก็คือ คนที่มีระดับรายได้ทั่วๆไปต่างหาก ในส่วนนี้เนี่ยผมกล้ายืนยันเลยว่าคนทั่วๆไปในไทย ฐานะความเป็นอยู่ในระดับปานกลาง คุณภาพชีวิตดีกว่าในอินเดียเยอะเลย ในอินเดียก็เป็นที่ทราบกันดี ถ้าคุณเป็นคนทั่วๆไปและอยากจะนั่งรถไฟใต้ดินนะโอ้โหในอินเดียนะแออัดมากๆ แต่เมืองไทยไม่ได้ถึงขนาดนั้น คุณภาพการให้บริการค่อนข้างจะทั่วถึงและเพียงพอต่อผู้คนมากกว่า มันไม่ได้ถึงขั้นแออัดแบบอินเดียเลยนะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้รถยนต์แล้วก็เดินทางด้วยรถไฟใต้ดินที่อยู่ในเมือง คุณภาพชีวิตแค่รถไฟใต้ดินน่ะในไทยก็ดีกว่าเยอะแล้ว ขณะที่คอมเมนต์ของคนที่โต้แย้งนะครับก็บอกว่าอินเดียแค่เสียเปรียบในเรื่องของความแออัดเท่านั้น เนื่องจากจำนวนประชากรที่เยอะจนเกินจะรับไหว แต่ถ้าพูดถึงคุณภาพของรถไฟใต้ดิน ในนิวเดลีเนี่ยก็ไม่ได้พ่ายแพ้เลยนะ ความทันสมัยตอนนี้ในนิวเดลีสิ่งที่มีให้กับในระดับสาธารณะกับผู้คนทั่วๆไปก็ไม่ได้แพ้กรุงเทพของไทยเลย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า แม้ว่าหลาย ๆ เมืองในอินเดียจะเป็นเมืองที่ใหญ่กว่า มีขนาดของตัวเมืองที่ใหญ่เขตเมืองที่ใหญ่มาก ๆ แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์หลักของอินเดียก็คือเรื่องของความยากจน ผมมองไปที่เมืองไทยแล้ว ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่นั่นน่ะดูดีมากกว่าในอินเดียเยอะเลย ที่ผมต้องใช้คำว่าดูดีเพราะว่าความยากจน พวกเขาไม่ได้หนักหนาสาหัสแบบที่เป็นอยู่ในอินเดีย ในอินเดียเหลื่อมล้ำสูงมากๆ ในขณะที่ประเทศไทย ประชาชนจำนวนมากยังพอมีกำลังเข้าถึงสินค้าต่างๆ ได้อย่างสะดวกในชีวิตประจำวัน พวกเขาไม่ได้มีชีวิตที่ยากลำบากขนาดนั้น คนทั่วๆไปในไทยสามารถไปเดินห้างสรรพสินค้า เพื่อจับจ่ายใช้สอยวัตถุดิบในการทำอาหาร หรือแม้กระทั่งไปนั่งทานอาหาร ในร้านอาหารในทุกวี่ทุกวันได้ แต่คนทั่วๆไปในอินเดีย หรือแม้กระทั่งในเมืองที่พัฒนามากๆอย่างเดลี มันไม่ได้สามารถที่จะทำได้ถึงขั้นนั้น คุณเคยเห็นคนทั่วไปในนิวเดลีเข้าร้านสะดวกซื้อทุกวี่ทุกวันไหมล่ะ แต่ผมเห็นคนไทยทำแบบนั้นทุกวันได้นะ ขณะที่ความคิดเห็นถัดมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นคำชมหรือไม่นะ เขาบอกว่าแต่ผมคิดว่าการใช้ชีวิตในกรุงเทพจากที่ผมไปที่กรุงเทพของไทยมา นั่นเหมือนเป็นนิวเดลีเวอร์ชันปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น โอ้โห ถือว่าเป็นคำชมนะฮะ เขาบอกว่าเหตุผลที่กรุงเทพดีกว่านิวเดลีนะครับก็เพราะว่าคุณภาพชีวิตที่มีมากกว่าด้วยความที่ชุมชนไม่ได้แออัดขนาดนั้น จากตัวอย่างที่คุณยกมาเลย ประชากรที่กรุงเทพน่าจะมีหลัก10ล้านคนใช่หรือไม่ แต่นิวเดลีมี 30 ล้านนั่นก็แปลว่า พวกเขามีประชากรความหนาแน่นน้อยกว่านิวเดลีเป็นครึ่งครึ่งหรือมากกว่านั้นไปไกลเลย สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือสิ่งที่มีอยู่อย่างครอบคลุม อย่างเช่นการเดินทาง เราก็ไม่ต้องรีบร้อนหรือแม้กระทั่งใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความแออัดในช่วงเร่งด่วน ในกรุงเทพไม่ได้ถึงขนาดนั้น ขนส่งสาธารณะยังพอที่จะเพียงพอต่อการเดินทางของผู้คนได้อยู่บ้าง แต่ทางฝั่งของคนที่เชื่อว่าอินเดียเจริญกว่าไทยมากนะครับก็ยังมีอยู่นะเขาให้เหตุผลอีกมุมหนึ่งดังนี้ครับ ในความคิดเห็นนี้นะครับเขาบอกว่าแต่ถ้าพูดถึงความก้าวหน้าที่มีอยู่ในตัวเมืองในด้านของเทคโนโลยี ผมคิดว่าไทยไม่มีส่วนไหนเลยนะที่จะสามารถสู้อินเดียได้ในเรื่องของความเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว คุณคิดว่าอเมริกานั้นคือที่สุดในโลกด้านเทคโนโลยีใช่ไหม แต่อินเดียนั้นก็ไม่ได้แพ้กันในส่วนนี้เลยนะ เป็นที่ทราบกันดีว่าเรามีเมืองอย่างบังกาลอร์นั่นนะถือว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์ของอินเดียเลยทีเดียว เท่าที่ทราบข้อมูลมาในไทยแทบจะไม่มีแบบนี้เลย และผมก็เชื่อว่าแค่ส่วนนี้น่ะอินเดียก็เจริญกว่าประเทศไทยได้แล้ว เพราะอย่าลืมว่าการที่โดดเด่นทางด้านของเทคโนโลยี ท้ายที่สุดก็จะทำให้อินเดียพัฒนามากกว่าไทยได้อยู่ดี ความคิดเห็นของอีกคนนะครับที่เข้ามาโต้แย้งนะครับก็บอกว่าบางทีสิ่งที่มีอยู่มันก็เหมือนเป็นความสามารถอย่างหนึ่งนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่สิ่งที่เห็นด้วยตาณตอนนี้ คุณภาพชีวิตอย่าปฏิเสธเลยว่าถ้าเป็นระดับคนทั่วๆไปนะในประเทศไทยนะดีกว่าในอินเดียเยอะเลย ตัวอย่างง่ายๆเลยนะ ถ้าผมเดินทางออกจากตัวเมืองเพื่อไปเจอชายหาดสักแห่งที่พอจะสะอาดสะอ้าน แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติที่สวยงาม ผมเชื่อว่าในส่วนนี้ประเทศไทยให้ประสบการณ์ในด้านนี้กับคุณได้มากกว่า ต่อให้อินเดียเติบโตและเป็นเมืองใหญ่พัฒนามากแค่ไหนชายหาดก็ไม่สะอาดสักที ขณะเดียวกันผมต้องเดินทางไปอีกไกลแค่ไหนแล้วเพื่อไปเจอชายหาดที่สะอาดในอินเดีย มันอาจจะต้องใช้งบประมาณในการเดินทางที่สูงกว่า และต้องเดินทางออกห่างจากตัวเมืองไปไกลเลยทีเดียว แต่ในประเทศไทยไม่ใช่อย่างนั้น ที่ผมพูดมามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความมั่งคั่งนะ แต่เป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตไง ที่ผมสามารถคาดหวังสิ่งเหล่านั้นกับประเทศไทยได้มากกว่า ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าคือถ้าคุณจะเปรียบเทียบอย่างนั้นนะ คุณเอาเทคโนโลยีอวกาศของอินเดียมาเปรียบเทียบกับไทยเลยด้วยเลยละกัน แล้วคุณก็บอกว่าอินเดียพัฒนาและก้าวหน้ามากกว่าไทย ต้องอย่าลืมว่าอีกปัจจัยหนึ่งคือแต่ละประเทศน่ะมีความโดดเด่นในแบบของตัวเองที่แตกต่างกันออกไปนะ และคุณภาพชีวิตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วยเช่นกัน ประเทศไทยน่ะโดดเด่นทางด้านการท่องเที่ยวนั่นก็แปลว่าถ้าคุณไปใช้ชีวิต และอยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของพวกเขา แน่นอนว่าคุณภาพชีวิตคุณได้ดีกว่าอยู่ในอินเดียเยอะเลย ในทางกลับกันคุณลองไปถามคนทั่วๆไปในอินเดียซิว่าเข้าใจในเรื่องของความก้าวหน้าทางด้านอวกาศไหม คือไม่มีใครรู้เรื่องหรอก นั่นน่ะเป็นเรื่องของคนที่ร่ำรวยทั้งนั้น อย่างไรก็ตามถ้าหากเทียบชีวิตความเป็นอยู่ในชีวิตจริง ๆ ของคนส่วนใหญ่ของทั้งประเทศแล้ว คุณจะไม่กล้าพูดเลยว่าอินเดียทำได้ดีกว่า ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับ ก็เข้ามาบอกนะฮะว่า แล้วคุณช่วยยกตัวอย่างได้ไหมล่ะว่า มีสิ่งไหนล่ะที่คุณมองว่าไทยแลนด์ทำได้ดีกว่าอินเดียแล้ว สิ่งที่ผมมองเห็นเกี่ยวกับไทยแลนด์ก็คือพวกเขาแค่โดดเด่นทางด้านการท่องเที่ยวเท่านั้น โอเคยอมรับเลยว่าทางด้านการท่องเที่ยวของพวกเขาอาจจะทำได้ดีกว่า ตัวเมืองหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวอาจจะสะอาดสะอ้านมากกว่า แต่นอกจากนั้นผมไม่รู้เลย เพราะนั่นคือภาพจำเกี่ยวกับไทยแลนด์ ผมนึกออกเกี่ยวกับไทยแลนด์มีอยู่แค่นั้น แต่อะไรก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องเป็นจริงเป็นจังเนี่ยผมคิดว่าคงไม่สู้อินเดียได้อย่างแน่นอน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในเรื่องของการศึกษา ผมคิดว่าอินเดียน่าจะล้ำหน้ามากกว่าไทยแลนด์ไปไกลแล้ว เพราะไม่เช่นนั้น อินเดียก็คงไม่สามารถผลิตบุคลากรระดับโลกออกมาได้ ทั้งในด้านของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ นั่นก็แปลว่าในอินเดียน่าจะพัฒนามากกว่าไทยแล้ว เพราะคุณภาพการศึกษาคือสิ่งที่บ่งบอกเลย อย่างเช่นการทำเทคโนโลยีอวกาศที่อินเดียนั้นทำได้ แต่ประเทศไทยทำไม่ได้ แค่นี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า การศึกษาของอินเดียน่าจะล้ำหน้ากว่าไทยไปไกล อย่างไรก็ตามผมนึกออกเกี่ยวกับเมืองไทยเฉพาะในด้านของการท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ก็มีความเห็นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นในมุมของคนที่เคยไปไทย เขาก็เข้ามาตอบให้เห็นภาพมากขึ้นนะ เขาก็บอกว่าต่อให้คุณบอกว่าไทย หรือว่าในมุมมองของคุณเข้าใจว่าไทยแลนด์คือภาพจำของการท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียว และอันนี้ผมก็ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าในภาพจำของชาวอินเดียบางคนเขามองว่าประเทศที่ทำการท่องเที่ยวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้พัฒนาทางด้านการศึกษาอะไรมากมายนะครับ อย่างเกาะเล็กเกาะน้อยที่อยู่ใกล้ๆกับอินเดียนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นบางพื้นที่ที่ไม่ได้ลงการพัฒนาทางด้านการศึกษามากนัก มันก็เลยเป็นภาพจำของบางคนนะว่าการทำทางด้านการท่องเที่ยวนะครับ มันอาจจะไม่ได้ใช้ความรู้หรือว่าทางด้านการศึกษาที่มันขั้นสูงอะไรมากมาย โดยความเห็นนี้นะครับเขาบอกว่าแต่สิ่งหนึ่งนะที่ต่อให้คุณติดภาพจำว่าไทยแลนด์คือการท่องเที่ยว แต่ในประเทศไทยการขนส่งสาธารณะ การเดินทางสาธารณะทั้งถนนหนทาง การเชื่อมโยงไปทั่วประเทศ ผมจะพูดได้เลยว่าพวกเขาทำสิ่งเหล่านี้ได้ดีกว่าอินเดียไปแล้ว ผมไม่อยากจะใช้คำว่าโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดของไทยดีกว่านะ แต่แค่ใช้คำว่ามันทั่วถึงได้มากกว่าแล้วกัน อย่างการเดินทางจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งหรือแม้แต่การเดินทางเชื่อมต่อไปอีกหลายๆเมืองแม้กระทั่งในเขตชนบทเอง ประเทศไทยแทบจะไม่มีข้อจำกัดในการเดินทางเลยคุณสามารถเดินทางได้ทั้งกลางวันกลางคืน บนถนนสายหลักไปทั่วประเทศได้ แน่นอนว่าอินเดียมีถนนสายหลักที่เดินทางไปหลาย ๆ พื้นที่ได้ แต่มันไม่ใช่ระดับที่กระจายไปถึงเขตชนบทอย่างทั่วถึงขนาดนั้น คุณต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วย ระหว่างที่ผมเดินทางในประเทศไทย ไม่ว่าผมจะเข้าไปในที่พักที่อยู่ในป่าลึกแค่ไหน ไฟฟ้าน้ำประปาทุกอย่างยังมีให้เข้าถึง แต่เรื่องนี้เอง อินเดียแค่ออกไปพื้นที่นอกเมืองสักหน่อยไม่ต้องเอาถึงขั้นเขตชนบทเลย แค่เรื่องของการที่ทำให้ไฟฟ้ามันไม่ดับบ่อยๆเนี่ย มันยังไม่สามารถแก้ได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วในพื้นที่ชนบทมีปัญหามากกว่านั้นได้มากขึ้นไปอีก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่คุณอาจจะนึกไม่ออกนะ แล้วก็มองไปถึงเทคโนโลยีอวกาศเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่อินเดียคิดค้นขึ้นมาได้ นั่นเป็นเรื่องที่ล้ำหน้าลำดับต้นๆของโลกก็จริง แต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ คุณรู้ไหมว่าเมืองไทยน่ะไม่ค่อยมีปัญหาในการเข้าถึงน้ำสะอาดนะ แต่ในอินเดียยังเป็นปัญหาใหญ่มากๆ ในหลายๆพื้นที่ยังจำเป็นต้องพึ่งพาน้ำที่ไม่ค่อยมีคุณภาพมากนัก แค่น้ำที่ใช้ในชีวิตประจำวันน่ะยังคุณภาพไม่ดีเลย มันเหมือนกับว่าอินเดียน่ะไปทำในสิ่งที่ล้ำหน้าจริงๆ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าการใช้ชีวิตของคนทั่วๆไปที่ยังจำเป็นต้องพึ่งพาสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานอยู่อย่างเช่นการเข้าถึงไฟฟ้าอย่างเสถียร การเข้าถึงน้ำสะอาดที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งเหล่านี้เนี่ยไทยแลนด์ทำได้ดีกว่าหมดเลย และแน่นอนว่ามันส่งผลให้พวกเขาโดดเด่นทางด้านการท่องเที่ยวด้วย เพราะว่าทุกอย่างที่ว่ามาอยู่ในระดับมาตรฐานโลก และเป็นแบบนั้นไปเสียทั้งหมดทั่วประเทศเลยทีเดียว ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็พูดได้อย่างน่าสนใจด้วยเช่นกันนะครับ ก็บอกว่า คุณก็ต้องเข้าใจว่าชาวอินเดียหลายๆ คนมักจะติดภาพจำความร่ำรวยในอินเดีย ความร่ำรวยในนิวเดลี และความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นจากระดับหัวกะทิของประเทศ แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาลืมคิดถึงชีวิตของคนทั่วๆไป ซึ่งนั่นคือชีวิตของคนส่วนใหญ่ และแน่นอนหลายๆ คนสนทนากันมาซะยาวและอาจจะลืมว่าเรากำลังให้ความเห็นถึงความแตกต่างในมุมมองของเราต่อชาวต่างชาติที่กำลังตัดสินใจที่จะเดินทางไปอยู่ แต่ผมคิดว่าก็น่าจะพอจะได้คำตอบแล้วนะ ยิ่งถ้าผมพูดถึงชีวิตความเป็นอยู่ของคนทั่วๆไป และแน่นอนว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ต้องสนใจในส่วนนี้ เราก็ต้องให้ความเห็นอย่างตรงไปตรงมาด้วยว่าสภาพแวดล้อมเรายังสู้เมืองไทยไม่ได้ ขณะที่ชาวอินเดียอีกคนที่เข้ามาโต้แย้งนะครับก็ไม่เห็นด้วยนะครับในเรื่องที่บอกว่าชีวิตคนทั่วๆไปในอินเดียสู้ไทยไม่ได้ แต่เขาก็โต้แย้งด้วยเหตุผลตรงนี้แทนนะครับ เขาก็บอกว่าคุณต้องยกด้านที่คนทั่วไปในนิวเดลีมีดีมากกว่ากรุงเทพบ้างสิ สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือผมคิดว่าถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่ในนิวเดลีนะ นิวเดลีนะมีมหาวิทยาลัยที่เป็นระดับโลกไปแล้ว แน่นอนแหละว่าผมอาจจะพูดวนไปชนในเรื่องของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและการวิจัยอะไรต่างๆ ผมกำลังเปรียบเทียบคนทั่วๆไปที่ใช้ชีวิตอยู่ในนิวเดลีและคนทั่วๆไปที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพนั่นก็แปลว่าการเข้าถึงการศึกษาที่อยู่ในระดับโลกอย่างแท้จริง และมีชื่อเสียงในระดับนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไงกรุงเทพก็ไม่สามารถจะสู้ได้อยู่แล้ว ผมไม่รู้นะว่าคุณเปรียบเทียบอย่างไรว่าคนร่ำรวยคนยากจนต่างกันยังไง แต่คนทั่วๆไปที่อยู่ในนิวเดลีก็มีอยู่ด้วยเหมือนกัน แน่นอนว่าพอมองกลับไปกรุงเทพผมยังไม่เห็นว่ากรุงเทพจะมีอุตสาหกรรมไอทีที่มันยิ่งใหญ่ได้เท่ากับนิวเดลีเลย ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าก็เพราะนั่นเป็นคนส่วนน้อยในอินเดียไง คือเรากำลังพูดถึงชีวิตโดยเฉลี่ยของคนทั่วๆไปในอินเดียอยู่ อินเดียไม่ได้มีแค่นิวเดลีและประเทศไทยไม่ได้มีแค่กรุงเทพ ผมคิดว่าความเห็นก่อนหน้าก็พูดได้อย่างถูกต้องนะว่า ถ้ายิ่งออกไปนอกเมืองออกไปเขตชนบทของประเทศไทยยังเข้าถึงทุกอย่างได้อย่างโอเคมากกว่าอยู่ ไฟฟ้าน้ำสะอาดอะไรต่างๆนะเข้าถึงได้หมดเลย ผมไปที่ภูเก็ตที่ประเทศไทยด้วยเช่นกัน แล้วก็พบว่าเกาะแห่งนั้นพัฒนากว่าที่คิดเอาไว้มาก จนดูเหมือนว่าจะเป็นเมืองแทนที่จะเป็นเกาะเล็กๆซะแล้ว โดยมีความคิดเห็นสุดท้ายนะครับก็พูดถึงการเปรียบเทียบการเดินทางที่คนทั่วไปใช้กันนะครับในเมืองใหญ่ของไทยกับเมืองใหญ่ของอินเดีย เขาก็บอกนะครับว่าแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดมากๆเลย ต่อให้ประเทศไทยไม่ได้มีเมืองใหญ่ระดับนิวเดลีแต่กรุงเทพนะมีโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งการเดินทางที่ครอบคลุมในตัวเมืองได้ดี ผมไม่มั่นใจนะว่าระยะทางนั้นมากกว่าหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามในแง่ของคุณภาพที่มีอยู่และทางเลือกที่มีอยู่ ผมประทับใจที่ประเทศไทยมากกว่า ทั้งรถไฟฟ้าใต้ดิน BTS MRT และสิ่งต่างๆที่เชื่อมต่อในพื้นที่หลักของตัวเมือง ผมรู้สึกสนุกมากๆเลยที่สามารถเดินทางเชื่อมต่อด้วยสิ่งเหล่านี้โดยที่ไม่ต้องไปอยู่บนท้องถนน ผมประทับใจมากกว่า ผมไปยังแหล่งท่องเที่ยวหลักๆของเมืองได้ โดยที่ทุกอย่างเชื่อมโยงถึงกันหมด แต่พอเป็นที่นิวเดลีในหลาย ๆ พื้นที่แม้ว่าจะมีความทันสมัย และมันก็ครอบคลุมแล้วในยุคสมัยนี้ แต่อย่างไรก็ตาม พอผมต้องใช้รถประจำทาง คือทุกอย่างมันไม่ได้มาตรฐาน และที่สำคัญก็คือสำหรับนักท่องเที่ยวก็คงต้องใช้คำว่า มันอาจจะไม่ปลอดภัยนัก สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ และทั้งหมดในวันนี้คือความคิดเห็นของชาวอินเดียนะครับ พูดถึงการเปรียบเทียบไทยแลนด์และอินเดียเป็นอย่างไร โดยก็ยกมาที่ความเห็นของชาวอินเดียหลักๆ เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับชมครับ